มามาเรามาทำกับข้าวตอนเช้าไปกินในที่ทำงานกัน ก็จะประหยัดได้หลายบาทอยู่ เมนูวันนี้ก็จะมีเป็นแกงอ่อมปลานิลไปเราไปดูวิธีทำกันได้เลย
วัตถุดิบที่เราเตรียมไว้ก็คือ
เนื้อปลานิลตัวใหญ่ๆเลย แล้วก็
ปลานิลตัวหนึ่ง
มีมะเขือแล้วก็ผักชีลาวใช่ไหม
ผัก แม่นแล้ว
มะเขืออาจจะเหี่ยวนิดหน่อย <laughs> แล้วก็ข้าวคั่วแล้วก็
พริกข่าเฮ้ย
พริก
ตะไคร้
ข่าตะไคร้หอมแดงที่ตำเอาไว้เพื่อเอาไปคั่ว
ขั่วให้มันหอมเนาะ
หอมแล้วก็มีส่วนผสมก็มีน้ำปลาชูรสแล้วก็น้ำปลาร้า
ปลาแดก ไปลงมือทำกัน อันดับแรก <laughs> ขั่วพริกที่เราโขลกไว้เนาะ
ใช่เอามา
ขั่วให้มันหอม
ใช่คั่วให้มันหอมนิดนึง ยา เออเริ่มฉุนละ
ขั่วไปเรื่อย
แล้วก็ใส่น้ำลงไป
ใส่น้ำนิดหน่อย
ไม่นิดหรอก
ใส่น้ำให้มันจงลงนะครับ
อะไรคือจงลง ต่อไปก็ปรุงด้วยชูรสนิดนึงใส่เยอะก็นัวเยอะโอ้โอ้พอแล้วเดี๋ยวผมจะร่วง
<laughs> ไม่ทันแล้ว
<laughs> แล้วก็ปลาร้า
ปลาแดก ใส่ปลาแดกเข้าไป
นัว
ปกติแกงอ่อมก็ใส่แต่ปลาแดกกับผงชูรส แต่ใส่ข้าวคั่ว
แล้วก็ใส่ข้าวคั่วเยอะๆใส่หอม
โอ้ ใส่ข้าวคั่วลงไป
ต่อไปอันดับไปก็จะใส่เนื้อปลานิลลงไปต้มให้มันสุก
เฮ้ยน้ำปลาเราเหยาะใส่ตอนไหนแล้ววะ
ยังไม่ได้หยอดน้ำปลา
เหรอ
ยังไม่เห็น
น่าจะลืมเหยาะหรือเปล่า อ่ะต้มให้มันสุกครับ
ไม่ต้องใส่มันอันนี้แหละ
เหลือแค่ใส่ผัก กับมะเขือ
ใช่มะเขือกับผักชีลาว
เราต้องใส่มะเขือลงไปก่อน ให้มันสุกก่อน
มะเขือไอจะเหี่ยวนิดหน่อย นี่ก็ใส่มะเขือลงไปต้ม ให้มันสุก
ดูมาแล้ว
สุกแล้ว
ตอนนี้ก็สุกเรียบร้อย ใส่
ใส่ผักชีลาวลงไปเป็นขั้นตอนสุดท้ายก็เสร็จสิ้น
เรียบร้อย
เรียบร้อย ผักอาจจะเยอะไปหน่อยนึง
เมนูมื้อนี้ก็ ง่ายๆบ่ผัดบ่ทอดผักผัดผักทอดไปซะก่อน กินแกงกินอ่อมไป เรียบร้อยครับพี่น้องเละเกือบเละ <laughs> ไป
<laughs> ปลาเละ
ตักบาดนี้
ตักใส่กล่องไปกินที่ทำงาน
กองประจำตำแหน่ง ต้องแบ่งกันดีๆนะ เฮ้ย รอบนี้เฮาไปคนเดียวแม่นบ่
คนเดียวใช่
รอบนี้เอาไปคนเดียวนะรอบนี้ เพราะว่ากินโป่มเลยรอบเนี้ย ตัวหนึ่งอ่ะ
เนื้อเยอะมากเนื้อปลา
มักเลยแกงอ่อมเลย พวกปลาดุก ถ้ามีปลาค่อนำคือแซ่บว่ะ แต่ว่าถ้าจุนี้หาปลาค่อยาก
ก็ไปหาเองเดี๋ยว
บ่ มีแต่ปลาค่อเอาแหล้ว
เออ
อันนี้กับข้าวก็เสร็จแล้วนะตอนเช้า
แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยครับ
ก็จะเป็นเมนูแกงอ่อมปลานิลเอาไว้กินตอนกลางวันกับตอนเช้า
พอ
เอ้ยตอนเช้ากับตอนกลางวัน มันก็จะประหยัดงบได้หลายบาทเลย ไปไปเราไปทำงานกันสายแล้วพรุ่งนี้เจอกันคลิปหน้าตอนเช้านะว่าจะมีเมนูอะไร บ๊ายบาย